สวัสดีครับอยู่กับช่อง supertham นะฮะ ตอนนี้ก็แค่ ตี 1อะตีต่อไม่ตี 3ตี 3ครับผม ก็จะมาบอกว่าวันเนี้ยต้องไป zoo ครับผม ที่โรงเรียนเขาให้ไป zoo ครับผม วันนี้เลย สรุปว่า คือว่าตอนเช้าเนี่ยต้อง ตื่นมาตี 5ก็ต้องรีบแปรงฟัน ตอน6 โมงก็รีบใส่เสื้อซะ แล้วก็จัดแจงอะไรเรียบร้อย แล้วก็ตอน7 โมงก็กินข้าวก็จัดให้ครบ แล้วก็รีบไปที่โรงเรียนนะ เดี๋ยวสายครับผม เพื่อนน่าจะรอครับผม ก็ต้องไปรอที่เราไปเล่นที่ แฮนด์บอลนะครับ ตรงนั้นอะแล้วก็ไปเล่นกับเพื่อนรอ เขาก็ อะไรก็ต่างๆก็โอเคครับผม พรุ่งนี้อาจจะไม่ได้ดูเยอะครับผม งั้นเจอกันพรุ่งนี้ครับผม บ๊ายบายครับ อันนี้ก็มืดครับผม แต่ว่า อยากให้ลงไว้เสร็จไงจะได้ ตอนเย็นเราก็ลืมลงเนาะ โอเค ไม่เป็นไร ถือว่า ปล่อยผ่านไป แล้วก็ เจอกันนะครับที่โรงเรียน ถ่ายแค่แป๊บเดียวละมั้ง แค่พูดคนเดียว เอางี้ตอนเย็นกลับมา แล้วดูกันว่า มาดูตอนเย็นว่า เรา จะได้กลับบ้านไหม เพราะที่โรงเรียนไม่รู้ว่าเราได้กลับบ้านกี่โมง นะครับ งั้นเจอกันครับ บ๊ายบาย